คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่านมปลาไหมคะ ฟังไม่ผิดค่ะ นมปลา ตอนนี้กำลังเป็นความพยายามเป็นแนวความคิดนะคะของรัฐบาลของประเทศอินโดนีเซียที่จะเอานมปลามาใช้แทนนมวัวค่ะ เพราะตอนนี้ความต้องการในการบริโภคนมวัวเนี่ยมันสูงเกินกำลังการผลิตที่มีของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอานมปลาเนี่ยมาใช้สำหรับโครงการอาหารกลางวันของบรรดาเด็กนักเรียนทั่วประเทศ แต่ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆทีเดียวนะคะว่ารสชาติ มันจะไหวหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของโภชนาการของนมปลาด้วยว่ามันจะเพียงพอและมันจะดีต่อบรรดาเด็กๆในวัยเรียนหรือไม่อย่างไร โดยปราโบโว สุเบียนโตผู้ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีของอินโดนีเซียตอนนี้กำลังถูกวิจารณ์
Good progress, great progress, may I say,
หนักมากกับ โครงการ ที่ว่านี้นะคะ เพราะ ว่า
in our defense cooperation agreement.
ทางรัฐบาลเนี่ยเขามีการเสนอโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กๆในประเทศ
We have ironed
ด้วยการให้เด็กทานนมปลาแทนนมวัว คือในอินโดนีเซียเนี่ยนมปลารับประทานกันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะทำมาจากโปรตีนปลาที่แปรรูปออกมาให้เป็นรูปแบบผง ก่อนที่จะเอาผงเนี่ยไปผสมกับน้ำเพื่อให้กลายมาเป็นนมปลา รสชาติเขาคนไหนก็ไม่รู้แต่เขาบอกมาว่ารสชาติมันออกจะฟิชชี่ ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาบ้านเราก็คงจะค่อนข้างคาวปลาอยู่เหมือนกันนะคะคือในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยซิสเอปิกวิจายันโต ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของบริษัท ไอ ดี Food เป็นบริษัทอาหารท้องถิ่นของอินโดนีเซียประกาศนะคะว่าตอนนี้กำลังศึกษาความเป็นไปได้ ที่จะหาทางเลือกอื่นมาแทนนมวัวให้กับเด็กๆ ทุกอย่างอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่รวมถึงนมปลานี้ด้วยเช่นเดียวกัน มีรายงานว่า ไอ ดี Food เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทของรัฐจะเปิดตัวแผนโครงการอาหารกลางวันของเด็กๆ ที่จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการก็คือเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยมูลค่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านล้านรูเปียนะคะ หรือตีเป็นเงินไทยคือ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เด็กทุกคนมีอาหารกลางวันกินฟรีทั่วประเทศ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รัฐบาลของอินโดนีเซียเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการผลิตนมปลานี้ให้มากขึ้นนะคะ เพราะเขามองว่าในเมื่อมีผลผลิตด้านการประมงที่มันเยอะอยู่แล้ว ทำไมไม่เอาผลผลิตเหล่านั้นเนี่ยมาทำการแปรรูปเพื่อที่จะเอามาใช้ในการทำอย่างอื่นได้ ก็เลยเกิดการวิจัยแล้วก็พัฒนาการผลิตนมปลาเพื่อใช้ในการบริโภคด้วยนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามข้อมูลเรื่องการวางจำหน่ายนมปลาตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็มีจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของอินโดนีเซียค่อนข้างกว้างขวางแล้วเหมือนกัน อย่างไรก็ตามที่จำเป็นต้องมีแผนของการผลิตนมทดแทนขึ้นมาเนื่องจากว่าข้อมูลทางการผลิตเนี่ยผลิตภัณฑ์นมสดนมวัวเนี่ยนะคะในประเทศอินโดนีเซียสามารถผลิตได้เพียงแค่ราวๆ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการทั่วประเทศ ส่วนที่เหลือเนี่ยต้องนำเข้านะคะอีกทั้งความต้องการนมก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยการบริโภคต่อประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สองพั สี่สิบสี่ มิลลิลิตร ในปี สองพันสิบแปด เป็น สองพันห้าสิบหก มิลลิลิตร ในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนผลผลิตมันสวนทางค่ะ มันลดลงจาก เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ตันในปี สองพันสิบแปด เหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตันในปี สองพันยี่สิบสาม แม้ว่ารัฐบาลของอินโดนีเซียเขาจะประกาศนะคะว่านมปลาเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่อยู่ในการศึกษาอยู่แต่ไม่ตัดความเป็นไปได้นะคะที่จะเอานมปลานี้เนี่ยมาทดแทนนมวัวในโครงการอาหารกลางวันของเด็กๆทั่วประเทศก็เป็นได้แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเสียงวิจารณ์ในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในข้อกังวลว่าการที่เอานมปลาซึ่งมันมีความคาวมาให้เด็กๆกินเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีการใส่น้ำตาลในปริมาณที่สูงเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวนั้นนะคะเด็กๆที่ได้ก็อาจจะได้ปริมาณน้ำตาลที่สูงเกินกว่าที่พวกเขาต้องการในแต่ละวันนะคะรวมไปถึงยังขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่ามันดีต่อสุขภาพของประชาชนจริงๆด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะนอกจากนี้หน่วยงานด้านโภชนาการเขาก็บอกนะคะว่านมปลาเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานวิจัยที่เพียงพอเพราะมันอาจจะมีสารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน ไม่เพียงเท่านี้นะคะปลาที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าคาวเนี่ยทั้งรสสัมผัสทั้งผิวสัมผัสก็อาจจะไม่ได้กินได้ง่ายๆเลยแต่ทีนี้มันก็มีคนสนับสนุนเหมือนกันมองว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่านมวัวเหมือนกันเพราะว่านมวัวเนี่ยมันก็มีกระบวนการในการผลิตที่เยอะไม่ได้ต่างกันเลยนะคะรวมไปถึงทาง ฟอเรยา ซึ่งเป็นผู้ผลิตนมปลาบอกว่านมปลาเนี่ยมันมีกรดอะมิโนจำเป็นรวมถึงโอเมก้าสามโอเมก้าหกจากธรรมชาติมันก็จะไปช่วยบำรุงสมองพัฒนาความจำสมาธิแล้วก็สติปัญญาได้อีกด้วยนะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียก็ประกาศว่าจะมีการจัดสรรเงินจำนวนทั้งสิ้น สิบ ล้านรูเปียนะคะหรือว่าประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทให้กับบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ค่ะเพื่อที่จะโปรโมทเมนูนี้ในแถบชวาตะวันออกแล้วก็ชวากลางตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดลองอยู่ค่ะ ส่วนกระทรวงการสื่อสารอินโดนีเซียก็บอกว่าตอนนี้อินโดนีเซียกำลังสร้างความเข้าใจกับบรรดาประชากรถึงความสำคัญของโครงการนี้เพราะว่ามีเด็กๆอินโดนีเซียที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบมากถึงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ประสบกับปัญหาเรื่องของการหยุดการเติบโตรัฐบาลจึงต้องใช้แพลตฟอร์มต่างๆเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะเพื่อให้ประชาชนรับรู้ถึงความสำคัญของโครงการที่ว่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความที่อินโดนีเซียเนี่ยมีประชากรมากกว่า สองร้อย ล้านคนและ supply มันมีไม่เพียงพอกับ demand ของประชาชนมันก็เลยจำเป็นค่ะที่จะต้องหาโปรตีนทางเลือกอื่นมาให้กับเด็กๆแทนแต่คำถามคือจำเป็นต้องเป็นนมปลานี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูค่ะว่ารัฐบาลอินโดนีเซียจะเอาอย่างไรกับโครงการนี้เพราะว่าถูกต่อต้านอยู่ไม่น้อยทีเดียว